เอเนสโต้ทำได้เยี่ยมมาครับเอเนสโต้มาแล้วบรรจงบรรจงประตูสองลูกนี้ถูกแล้วซ้ำซ้ำได้เอาแล้วครับตีเสมอแรกของทาง
บอลที่เออร์เนสโตนะครับเป็นคนผ่านเข้าไป แล้วยิงจังหวะแรกเนี่ยโดนไม่เต็มแล้วครับแต่ว่าปาถึงชัยวัฒน์ยิงก็เหมือนแป๊กๆแต่ว่าบอลเนี่ยมัน ข้ามไปทั้งใบแล้วครับ ลายอยู่ลายยืนอยู่ตรงเส้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าลูกนี้ น่าจะปล่อยให้ วี เอ อาร์ ตัดสินใจ นี่ฮะดูจากมุมนี้ครับชัดเจนเลยครับถือว่าเข้าไปเยอะมาก
ครับ เจริญศักดิ์โยกหนีซีเกตแล้วเปิดเปิดมาทั้งเสาสองโอ้โหของโดนย้อยเย้ยหนึ่งศูนย์ที่สมุทรปราการขึ้นนำแล้วครับ
โอ้โห เทคสวยสุดๆจริงๆ แล้วก็ต้องชมคนจ่ายครับ จากพีระดลเลยครับ ให้
ไม่ล้ำ
ไปที่ ทางด้านของธีรพลก่อนที่บอลจะหลุดมานะครับ ดูเจริญศักดิ์ครับ ดึงเข้าขวาแล้วคอสไม่ล้ำหน้าครับ
ธีรพลลูกนี้บอกว่า ขยับได้จังหวะพอดีเลยนะครับ
ใช่ครับ สวยงามมากครับ ทั้งคนจ่ายแล้วก็คนจบครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ สมุทรปราการได้ประตู
ดูว่าเจริญศักดิ์พีรดลมาแล้วมองแล้วเหลือบแล้วเหลือบแล้วไหลให้กับพีรดลฉ่ำรัศมีโอ้โหสุดยอดมากลูกนี้ยิงด้วยข้างเท้าด้านนอกใส่ก้อยนะครับ สองศูนย์
โอ้โห สุดยอดตรงที่มันเป็นเกมที่มาจากกรอบเขตโทษของสมุทรปราการด้วยนะครับ ที่ได้บอลต่อไปที่พีระดลแล้ว ให้ไปที่เจริญศักดิ์นะครับ แล้วเจ้าตัวสปีดเลยครับ เป็นตำแหน่งที่ หลุดจากตำแหน่งของทางซีเกตด้วยแล้วให้ไม่ล้ำหน้านะครับ แล้วยิงดีมากนะครับ คือถ้ายิงขวาเนี่ยน่าจะโดนบล็อกแล้วนะครับ เพราะว่ามีเกมรับของทางพีทีประจวบมาขวางทางนะครับ มีทั้งซีเกตและบาสนา ก็เลย จิ้มด้วยซ้ายซ้ายก้อยเข้าไปเลยครับ ประตูแรกครับของกัปตันพีระดลครับในฤดูกาลนี้
แล้วพลิกได้ทันทีนะครับ ฝั่งขวาขึ้นมาของเจริญศักดิ์เจริญศักดิ์แต่งดีครับ ว่างแล้วเปิดมาเน้นๆลูกนี้มงเต็มๆครับเรียบร้อยครับ โอกาสบุกโหนแรกของสมุทรปราการครับนำตั้งแต่ สาม นาทีแรกเท่านั้นเอง แล้วก็เป็นนักเตะเก่า บี จี ด้วยนะครับจากกฤษลาภตระกูล
รับบอล มาแล้วก็เปิดมาให้กับทางจากกิจลาดตระกูลครับ ดูกันอีกครั้งครับ ล็อกแล้วรอเหลี่ยมตรงกลางเลยครับสุดท้ายเทคมาแต่ไกลครับทาง จากกิจครับ ลูกนี้ถือว่าโหม่งดีมากครับ จังหวะที่สันติภาพเองก็เหม่อเหมือนกันนะครับขาหลังเลยครับ
เอ้าเล่นเร็วมาตีเสมอได้เลยครับโอ้ลูกนี้นี่ชาร์จโล่งๆกลางประตูครับทางชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์
โอ้โหมาจังหวะเล่นเร็วครับเอาละครับตีเสมอได้นาทีเจ็ดสิบเจ็ดครับทางฝั่งของสมุทรปราการครับ ดูกันอีกครั้งครับ งัดมา เจริญศักดิ์แตะมาโอ้โหเล่นเร็วมากครับเล่นกันสามจังหวะเลยครับ พีระดลเจริญศักดิ์แล้วก็มาที่ชยาวัฒน์ครับดูครับแปะแล้วโอ้โหคนคนเดียวนะครับแต่ว่ามีแนวรับปีจียืนอยู่สามคนเอาไม่อยู่ครับ
และนี่ครับ จังหวะของเจริญศักดิ์วงกรครับเปิดเข้ามายุทธพิชัยเลิศล้ำครับพักบอลหนึ่งจังหวะ ก่อนจะฮาฟเล่ด้วยขวาเข้าไปครับ เป็นประตูแรกของเจ้าตัวด้วยครับ สะใจสุดๆครับตัว
อืม
วัย ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นครับ
คือลูกนี้ต้องชมการยืนตำแหน่งเลยนะครับยุทธพิชัยเลิศล้ำแม่ตามตำแหน่งนี่เป็นตัวริมเส้นฝั่งซ้ายครับแต่ว่าหุบเข้ามาในกรอบเขตโทษนะครับก็เลยทำให้เกมรับของตราดนี่พะวงเหมือนกันครับ
อืมนี่ครับ
และสุดท้ายครับดูบอลแรกก็ดีครับและยิงเบียดเสาแรกไปเลยครับ
อ่าครับ บอลมาจังหวะนี้โยนเข้าไปหน้าประตูแล้วโหม่งมากโอ้โหเป็นประตูนะครับ อืมจังหวะโยนเข้าไปแล้วมัน พอเหมาะพอเจาะพอดีครับ
โอ้ห้านาทีเท่านั้นนะครับเกมรุกของสมุทรปราการครับ บอลเคาะจากริมเส้นฝั่งขวาแล้วก็เป็นธีรพลยอดเย้ยนะครับโหม่งเข้าประตูไป โอ้ขึ้นนำเร็วเลยครับเจ้าถิ่นสมุทรปราการซิตี้ ดูอีกทีครับบอลเปิดของเจริญศักดิ์วงกรนะครับไปเสาไกลแล้วไม่มีผู้เล่นของการท่าเรือประกบอยู่เลยครับแล้วโหม่งดีมากกดลงพื้น วรุศรีสุภากาจังหวะตกไม่ดีแล้วก็ บอลทะลักเข้าประตูไปเลยครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ โอ้ย
ขยับจะออกแล้วไม่ออกนะครับวรวุฒิศรีสุภาในขณะที่ธนบูรณ์ก็อยู่ห่างจากธีรพลเยาะเย้ยอยู่พอสมควรนะ แอริสซาริโฟวิชโดนสวนกลับแล้วครับแล้วตำแหน่งนี้ตรงนี้เหมือนจะไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับอ่าครับดูครับไปได้หรือเปล่าแล้วมีบรัสทาลี่อยู่ด้วยเหมือนกันแล้วยิงลูกนี้เข้าประตูครับ
โอ้โห
จังหวะสวนกลับของสมุทรปราการเดี๋ยวต้องไปเช็คนะฮะตรงกลางสนามครับ ว่าตำแหน่งที่พุ่งขึ้นไปในจังหวะสวนกลับขึ้นมานั้น ล้ำหน้าหรือเปล่านะครับแต่ถ้าดูด้วยสายตาก็น่าน่าจะไม่ล้ำนะครับ
ใช่ครับแต่ตรงนี้เฮก่อนแล้วครับสมุทรปราการบอลสวนกลับครับในจังหวะที่ผู้เล่นการท่าเรือเติมขึ้นไปกันหมดเลยครับ เนี่ยครับไม่ล้ำตรงนี้แน่นอนครับ แล้วมาเช็คตรงจังหวะเปิดของเจริญศักดิ์ให้กับทาเดลี่ ไม่ล้ำเหมือนกันครับโอ้ ใสๆเลยครับประตูนี้ของสมุทรปราการครับขึ้นนำห้าต่อสามครับ แล้วก็เจริญศักดิ์ขึ้นไปแปดแอสซิสต์เท่ากับจักรพันธ์แก้วพรหมของบุรีรัมย์แล้วนะครับ
นั่น จ่ายมาครับเอาครับเจริญศักดิ์มีพื้นที่ลากจี้ครับสับขวาหลอกหนึ่งทีแล้วครอสลูกนี้ได้อีกทีครับเรียบร้อยเลยครับตีไข่แตกแล้วครับหนึ่งต่อสองบาลอสตาเดลี่
เอาจนได้ครับแม่นี่ต้องเช็ดถุงเท้าเช็ดรองเท้าขอบคุณเพื่อนเลยครับนี่ใส่พานทองเลยครับโอ้โหลูกนี้สมพรยศต่อให้เป็นซุปเปอร์แมนก็เซฟไม่ได้ครับมันจ่อเกินไปครับทาเดลี่ครับไล่มาแล้วครับหนึ่งประตูต่อสองครับ
โอ้เมื่อสักครู่ยิงแป๊กครับแต่คราวนี้ครับดูครับเจริญศักดิ์ครอสอย่างแม่นเลยแต่ว่าใช้มงครับไม่ยิงแล้วครับบารอสตาเดลี่ครับ ศีรษะดีเหลือเกินครับมงแบบโอ้โหสมพรยศบอก มันไม่ทันจริงๆครับเพราะว่า มงแบบจ่อๆเลย
มองข้างในเปิดโค้งมามงรับตรงนั้น ยังเก็บได้ครับโตติยังไปต่อ คือหลังมาเจริญศักดิ์เปิดโค้งมาได้โหม่งลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสวยงามจริงๆครับจังหวะเข้าทำของสมุทรปราการและเป็นคนนี้ครับประตูที่ยี่สิบบรอสทาเดลี่
นี่ฮะจังหวะไถไปของโตติ กลับมาให้กับเจริญศักดิ์ครอสเข้ามาตรงนี้นี่ครับ โฉบหน้าศิลาศรีกำปังเข้ามาหม่งเข้าไปสวยงามเหลือเกินครับบาลอสทาเดลี่
โอ้โหแล้วกิติพงษ์นี่ได้แต่ยืนมองแล้วครับเพราะว่าแกโหม่งแบบนี้นี่ รับยังไงนะครับตกพื้นแล้วมุดเสาไปเลยครับโอ้โห
โอ้โห
แล้วทุ่มเข้ามาครับอยู่ที่ ทาเดลี่ตอกโซนในสวยมากครับมาแล้วครับเจริญศักดิ์มองข้างในเปิดมาแล้วแปะตรงนี้ก็เรียบร้อยสิครับโอ้โหธีรพลยอดเย้ยครับแทบบินเข้าไปง่ายๆเลยครับบอกไม่ค่อยเห็นนี่ครับแกโผล่มาดีบอกยิงให้ดูเลยน้อง
นี่ฮะเข้ามาตรงนี้เปิดอ้อมมาชูมือขอแล้วโอ้โหตรงนั้นไม่มีใครประกบแล้วครับหลุดตำแหน่งไปแล้วครับทางศิลาศรีกำปังตามไม่ทันครับแล้วก็เป็นทางธีรพลเยาะเย้ยครับ แปรสวนตัวทางกิติพงศ์ไป ยอดเยี่ยมครับเสียประตูเสมอไปแป๊บเดียวขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ
โฟวิชครับ เปิดมาลูกนี้ได้โขกแล้ว หนึ่งศูนย์ เลยครับโอ้โห สมุทรปราการซิตี้ครับขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากอาริสซาลิโฟวิชครับนาทีที่ ยี่สิบสี่ ของการแข่งขันครับ
ดูครับจังหวะเปิดส่งสัญญาณจังหวะนี้ของเจริญศักดิ์วงกรครับเปิดมาแล้วเสาแรกครับโฉบถอยมาหม่งครับจังหวะนี้ของอลิสซาลิโฟวิชครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับมาสิเซฟเลยครับศิวรักษ์เทศสูงเนินก็ยังไม่ได้สัมผัสบอลอยู่ดีครับศิวรักษ์เทศสูงเนิน
เปิดโค้งให้เจริญศักดิ์ในกรอบเขตโทษแล้วทันด้วยครับเจริญศักดิ์หักมาแปะลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหไวเหลือเกินแล้วคู่นี้อีกแล้วครับเจริญศักดิ์วงกรส่งให้บรอสตาเดลี่หนีเป็นยี่สิบสามประตูในไทยลีกแล้วครับ
บอลยกมาตรงนี้เจริญศักดิ์มองในแป๊บหนึ่ง cut back กลับมาแล้วแปด้วยซ้ายครับเรียบร้อยครับง่ายๆ tap in
ตักมามีสปินเลยครับตกพื้นแล้วหยุดรอเจริญศักดิ์หักข้อมาสี่สิบห้าองศาแล้วแปด้วยซ้ายตรงนี้ครับ หนึ่งศูนย์ ครับเอาลงสวยเจริญศักดิ์ดวลกับวิทยา มีพอพิชามาชะลออีกคนนึงไปสิครับเจริญศักดิ์โอ้โหแล้วเปิดมาชัยวัฒน์ยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับสามประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหยิงง่ายๆจ่ายเนียนๆครับเจริญศักดิ์จ่ายให้ชัยวัฒน์ศรีนาวงศ์
ประตูที่หกของเชียวัฒน์ในซีซั่นนี้ครับนี่ฮะ แหกมาจังหวะนี้นี่โหวิทยามูลวงหมดเลยครับแล้วเข้ามาตรงนี้แปรตามน้ำแบบไม่ต้องคิดครับ นี่ครับ จุดโทษแล้วแปรสวนไปเลยครับหมดสิทธิ์ครับสุวัสดิ์ศรีโนไทย
มุดมาเนี่ยทั้งพรปีชาทั้งวิทยาไม่ทันแล้วดูครับชัยวัฒน์ยืนยิงตรงนั้นเนี่ย แกมีเวลาพอที่จะคิดด้วยซ้ำไปครับว่าจะดีใจท่าไหนครับ โอ้โหดูครับไม่มีใครใกล้